อยากให้เงินทำงานแทนเราแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะซื้อหุ้นสักตัวต้องดูอะไรบ้าง วันนี้ผมจะเผย 3 จุดสำคัญใน งบการเงิน ที่ Value Investor ทุกคนต้องดูก่อนลงทุนจบใน 1 นาที ข้อแรก งบกำไรขาดทุนดูง่ายๆเลย กำไรสุทธิ Net Profit ต้องโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้ากำไรโตขึ้นทุกปีแสดงว่าบริษัทเก่งจริงขายของดีมีอนาคต ข้อ 2 งบดุลเช็คเลยว่าหนี้สินเยอะเกินไปไหม จำง่ายๆหนี้สินไม่ควรเยอะกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น DE ratio น้อยกว่า 1 เหมือนคนเราถ้าหนี้เยอะเกินตัวก็เสี่ยง และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด งบกระแสเงินสดกำไรในกระดาษไม่สู้เงินสดในมือ มองหากระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่เป็นบวกเยอะๆ แปลว่าบริษัททำมาค้าขายแล้วได้เงินสดจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลข สรุปง่ายๆ กำไรโตหนี้ไม่เยอะ และเงินสดต้องเป็นบวก ธุรกิจไหนทำได้ครบ 3 ข้อนี้ก็มีแววเป็นหุ้นที่ดีให้เราลงทุนแล้วครับ อยากรู้เรื่องอะไรต่อคอมเมนต์มาเลย กดติดตามไว้ไม่พลาดเคล็ดลับให้เงินทำงานครับ